สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า ลุกมายามมื้อเช้าแม่น้อยก็เสียงหายเลยพี่น้องเอ้ย คอแหบ เสียงหายเลยแม่ ลุกมายามมื้อเช้าเพิ่นก็จัดโต๊ะจัดตั่งเรียบร้อยหมด สิท่า เตรียมตัวท่าใส่บาตรหยาดน้ำนี่ก็โต๊ะรับแขกรับคนพี่น้อง กะเกียมไว้หมดเรียบร้อยเพิ่นก็จัด บุฟเฟ่ต์มีข้าวปุ้น จัดบุฟเฟ่ต์พี่น้อง โต๊ะตั่งเฮาก็ได้จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็จัด ถ้วยบวงที่ว่าสิท่ารับแขกพี่น้องเอ้ย ถ้าต้อนรับแขก กับข้าวเพิ่นก็เฮ็ดไว้แบบเป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะ มีทอดซี้นมีหมกปลา มีปลาจ่อมป่นปลากระเตาแล้วก็มีแจ่ว แจ่วนวดแจ่วหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ขาดบ่ได้ก็คือครก ตำบักหุ่งเฮาเฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์เลยไผอยากแล้วก็มา ตำเอาเองหั้นนะ ส่วนทางนี้ก็ แม่น้อยอัน แม่น้อยนะก็ลุกมาแต่เช้าๆก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในครัวเรียบร้อยเนาะแล้วก็จัดเครื่องใส่บาตร จัดเครื่องใส่โมงใส่บาตรพี่น้อง เครื่องใส่บาตรเฮาก็ อ่ะพอวันเอาเซ็ง เฮ็ดหยังนะฮะเฮ็ดกระทง อ๋อเพิ่นเฮ็ดกระทงอีกรอบได้นี่ได้ เฮ็ดบ่คือกันเนาะกับบ้านข้อยเนาะ นี่ก็คือ โต๊ะเฮาสิใส่บาตรนั่นนี่น้องพากันใส่บาตรนี่บาตรเพิ่นยังบ่ทันขึ้นมา อันยังเดียวพอหวันสิไปให้อัน มุนโนมุนโนครูบาขึ้นมาพี่น้อง พาเขามาเบิ่งทางนี้เนาะจ้าโอ้เครื่องใส่บาตรพี่น้องเอ้ย แก๊สเอาของไผของเรา เครื่องใส่บาตรมีขนมข้าวต้มนมเนย ทางนี้ก็เฮ็ดไว้เลยน้ำหยาด เฮ็ดไว้เรียบร้อยหมด ต้มขนมคนละมัน บางทีก็แขกมาใส่หลาย อาเมยเพิ่นจัดแจงไว้ละเอียดเรียบร้อยหมดแหละ อันนี้ก็สิพาเขามาทางห้องครัวว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมีหยังแหน่คาบเช้าเพิ่นจัดแจงอาหารอิหยังอีหยาแหน่เนาะ หลักๆก็คือน้ำข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นพี่น้อง อาเฮาเฮ็ดหยังเด้เนาะอาติ๋ม
โอ้ยทอดกระยอใส่ผ้าขาว
ทอด ทอดมาใส่ผ้าขาวพี่น้อง <laughs> อาหารเนาะก็มีปลาเนี่ยข้าวปุ้นงามมาเลยเนาะนี่
พี่ได้ไปนอน
โอ้ทอดกระยอ
เป็นป้อเปียน
แม่นแม่น ทอดปอเปี๊ยะพี่น้องเอ้ย ทอดปอเปี๊ยะแล้วก็ แหนมเข่าบ่อาติม แหนมเข่าฝีมืออาเขาเองเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวกับน้ำเขาก็มีหลายอย่างอยู่ เนี่ยข้าวปุ้น นี่คืออันผ้าเข่าของครูบาพี่น้อง มีเจ็ดผ้าเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดผ้าพี่น้องไอ้มี มีอาหารหลายอย่าง มีปลาจ่อมแกงจืดหนึ่งปลา หลายอย่างนั่นแหละ อาหารอัน แหมงของหวานของคาวครบพี่น้องไอ้ มีเจ็ดองค์ มุนมาเจ็ดองค์ เฮ็ดสังฆทานนะ ฮารุน ฮารุนคือแต่งตัวงามแถวนี้ <laughs> งามเว้ยน้องไผ่เฮา <laughs> อาใส่บาทเนาะ แล้วเรียบร้อย เมื่อไรเวียกงานเฮ็ดกระเป๋ากับน้ำกันเนาะเฮ็ดแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยแล้วเมื่อไร อาใส่บาทหยาดน้ำ พายาเพิ่นก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นเอาบาทมาแล้วแล้วก็ อีกห้าองค์หกองค์กับเพิ่นกับ อันน่ะอันน่ะพอวันกำลังไปหับเอาแขกคนก็กำลังเริ่มมา แขกคนเฮาก็กำลังเริ่มมาแล้วพี่น้องเด้อหลายผู้หลายคนไปเบิกอาหารน้องนิว น้องนิวก็อาย <laughs> อาหารเราก็จัดแจงมาครบเรียบร้อยนะพี่น้อง เบิ่ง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 หมอนี่มีหยังเนาะ โอ้น้ำแกง แกงจืดตัวเนี่ย อันนี้น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ครบเรียบร้อยเนี่ยข้าวปุ้นตำหงข้าวปุ้น เรียบร้อยเหมือนกัน ตัวแกงอาหารของเรา เขาก็บ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องคลิปนี้กะ เพราะว่าย่านอันนั้นเพิ่น พระอาจารย์เนี่ยกำลังเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้องเด้อ มนต์มา เจ็ดองค์พี่น้อง เพิ่นก็กำลังมา แขกคนก็กำลังเริ่มมาหลาย เพิ่นเอาบาตรมาจัดแจงเพื่อสิใส่บาตรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนั้นคลิปนี้ก็เฮาก็บ่อยากบ่ได้เว้าหยังหลายนะจ้าผิดพลาดประการใดก็แม่น้อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ถ่ายแบบ เห็นบรรยากาศ มีเจ็ดบาทเนาะ เอาก็มาถ่ายเอาบรรยากาศข้างในนะพี่น้อง นั่งในบ่ลุน บรรยากาศทางใน อันนั้นพระวันเพิ่นเป็น เป็นเจ้าภาพที่ว่ามนต์ยาแต่ละองค์เด้ออันเพราะว่าเพิ่นเป็น อ้ายใหญ่กว่าหมู่เพิ่นก็ต้องได้มนต์พระอาญาแต่ละองค์เด้อพี่น้องนะ ทางนี้ วันมาเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันเป็นคนจัดแจง วันนี้เราก็เริ่ม จุดธูปเด้ออาเป๊ะคนสวยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็งามขึ้นบ่ได้พ้อกันแต่ดนเลย มีแต่ผู้สวยๆมื้อนี้ สโนสโน ครูบาเพิ่นกำลังสูตรเนาะกำลังสิไหว้พระเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิเริ่มกันใส่บาตรหยาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้ไต้เทียนอยู่ในบาตรเนาะ คนมาใส่บาตรกันถือว่าหลายสมควรเนาะ ในบาตร ใส่คนแรกก็คือพอวันเพราะว่าอันนั้นเพิ่นเป็นงานบ่ต้องได้ใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คนที่สองก็คือลูกสาวของลุงเนาะพี่น้องได้ใส่ก่อนเด้อ เอาเซ็ง กับน้ำเฮาได้เวลาใส่บาตรแล้วครับเพิ่นก็ กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแบบว่าเขาเฮ็ดเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้องเด้อ หยิบไผหยิบลาว ทางพระอาจารย์เพิ่นก็สันข้าวสันน้ำเรียบร้อย ส่วนทางนอกก็พากัน กินข้าวหลังจากยาคูกินแล้วก็ตักบุฟเฟ่ต์ลงไป ขายดีขนาดเลยไปตักลงไป ตักมาจัดเลย ตักมาคนละถ้วยคนละถ้วยมันเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้องเลยถ้าอยากยังขยิบมากินมีน้ำกระปุ่นกระปิ้นเอาเลยเอาเลยเอาเลยกินก่อนกินก่อน ช่วงนี้กำลังวุ่นวันวุ่นวันเลยพี่น้องกำลังแต่ว่า หิวข้าวเช้ากันพอดีนะ ว่าทางนอกทางใน จะ มีข้าวโปกข้าววุ้น อันนี้ก็ป้าโต๊ะนี่ก็ พี่น้อง ข้าวปอกข้าวปุ้น ข้าวหมูเขาก็มี บุฟเฟ่ต์เขาก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ทอดปอเปี๊ยะแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวกับลาบหมูแล้วก็มีข้าวปุ้น กินข้าวนำกันพี่น้อง
ก้อยหมู
กินก้อยหมูนะจ๊ะพี่น้องเลย บุฟเฟ่ต์เนาะ มาพี่น้องมาหลายคน ลาบหมูไอ้ก้อยเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ก็ได้เอาขากล้องมาพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ไม่น้อยเอามือจับมือหนึ่งกินมือหนึ่งจับนะ ขากล้อง แซ่บขนาดเนาะดูเลย
แซ่บแซ่บ กินกัน
เพิ่นเสียซ่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นซ่องของอัน อันนั้นซ่องของน้องนิ้วอันสิให้เพิ่นเพิ่นสิถ่ายบัดเนี้ยฝากให้เด้อพี่น้องเด้อซ่องของ เอาเซ็งเพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่มื้อนี้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยน อันนั้นเพิ่นสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องเพิ่นแหน่เด้อฝาก กดไลค์กด ติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่ อืม พาเข้าครูบามาเลยครับ เอาพาเข้าครูบาแซ่บเนาะเอาเฟ้อ เอาพาเข้าครูบาแซ่บเนาะ เอาทอดปลาแล้ว
มา
รู้สึกว่าเมื่อยมือเลยเด้อเพิ่นนี่ เมื่อยเมื่อยมือแล้ว
ของแซ่บอยู่เขาเขาคู่บ้านเลยนะ
แม่นแม่น
มามา กินข้าว กินได้ที่จ้ะ ยางไร
ข้าวแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมาเลย น้องธัญญา สดข้าวปุ้นบ่ สบายดีลุงป้านะลูก สบายดีป้าลุง ป้าพี่น้องเลยน้องเด้อก็
ลง YouTube เออ
มากินข้าวนำกัน
อืมพัก
สลัดดูดิ กรอบเนาะ
อืมสลัดกรอบ
อืมสลัด
มาสิ
ไหนวะ
อย่าได้อังทำอะไรดุ ไปผูกแขนก่อนไปน้ำพอไป
เออเออ
ก่อนบ่
เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็อยากนาแนลำบากเนี่ยเพราะว่าเนาะเขาก็เกรงใจแขกเพิ่นมาหลายเนาะบ่กล้าถ่ายเอาเพิ่น
เขาว่าเดี๋ยวนี้ปั๊มปั๊ม
คนร้าย
ลำบากเอาอยู่
ที่ประสงค์น่ะมีเดี๋ยวนี้หันก็เลยว่าจะโทรหาเขาแล้วแม่นหรือบ่
ลองโทรเบิ่ง
ลาบหมูก็แซ่บ
โทรหาไม่ไงสิ
ตาย
ๆน้ำข้าวปุ้นก็แซ่บเนาะ
ตายนั่นแหละนี่
เลยเห็ดแซ่บ
บ้านนี่ได้สิ
แล้วก็ซิมถ้วยหนึ่งเมื่อวานน่ะ
คือว่าการข้ามออกมาควบคุมหรือว่าบ่ให้เขามีน้ำมันบ่ให้ขายบ่ให้คิดขึ้นราคา
คนก็มาหลายอยู่เนาะ
บัดนี้หำ มีป้ามานั่นถามมันเขาว่านั่งเอ้ยมันแพงหลายเฮานี่ซื้อเขาบ่ว่าบ่ได้แล้วว่ามันหนึ่งมามันแพงสองมาเฮาเข้ามามันเบิดเฮาก็บ่ได้กำไรสิมาจ้างค่าของค่าไฟนั่นนี่อากรเพิ่นก็บ่ลดให้แล้วว่า
เย็นบอก
ตัวปั๊มอยู่ของขยอมค่ะ อืมมันก็บ่มันก็บ่ไหวเขาก็บ่เอาเขาก็ตัดสินใจหยุดส่ง
ฮัลโหล
อ๋ออันนี้นั่นคือ
แอปบ่
แต่พ่อใหญ่ซีตานั่นเรายังเอาแต่น้ำมันเอ็กซ์เขามาแล้วว่า
โซเฟียบ่
แอปเออใส่เจ้าเลยซะ
บ่ไหวแล้วว่ามันแพงหลายบัดนี้อากรเพิ่นก็บ่ลดให้เฮาได้นางแล้วว่ามันบ่ไหวแล้วว่าเอามาขายมันสิค่าไฟอีกมันยังสิจ้างน้ำมัน
แอปจะอยู่สะพานไทยบ่
อ๋อ
ฮัลโหล โอ้ยเออ
ลองห่อก่อนเด้อ
แม่ใช้เจ้าแอปไปใช้แหละ
สิกินหรอบ่
มามา
ขาปลาเขากูป่ะ
แม่น
เออเขาโทรหานั่นไหน
เข้ากันเนาะกันมากินเนาะ
โทรหาว่าสิล่มแล้วเออใช่เมื่อกี้นี่เจ้าแอปแต่ว่าทำโทรศัพท์ ปื้อนี่นะ ฮัลโหลเออใช่บ่ เออใช่ข่อยหาเจ้าในนางปั๊มน้ำมันที่ประสงค์มันจะไปเบิ่งดูเขาเจ้ามีน้ำมัน
ลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
น้ำมันบ่น้ำมันกระส่วน
มาแค้นหรอบ่
พี่น้องสบายดี